สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับหนังสือเรื่องจิตสุดท้าย เขียนและเรียบเรียงโดย พระภาวนาวชิราจารย์ หรือว่าอีกนามหนึ่งของท่านก็คือ พระอาจารย์มหาวิเชียรชินวังโส ญาติธรรมทุกท่าน ในฐานะเราชาวพุทธที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุด เราต่างทราบกันดีว่า การได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นสิ่งที่มีได้ยาก และการศึกษาธรรมะให้เข้าใจ สิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตอย่างถ่องแท้ จนพาตัวเองไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงได้นั้น เป็นเป้าหมายและหลักชัยของชาวพุทธทุกคน ญาติธรรมทุกๆท่าน ความตายเป็นสิ่งที่มาพร้อมกับความเกิด เพียงแต่ยังไม่แสดงตัวตนให้แก่ผู้เป็นเจ้าของชีวิตได้เห็นก็เท่านั้นเอง การเรียนรู้ถึงวิธีจิตสุดท้าย ก่อนที่ขณะสุดท้ายของชีวิตจะมาถึง นับว่าเป็นเรื่องฉลาด เพราะทำให้เราได้เตรียมตัวสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม แม้จะไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายก็ตาม การดำรงอยู่ในปัจจุบันอย่างรู้เท่าทัน ย่อมทำให้ชีวิตสงบเย็นเป็นประโยชน์และเกื้อกูลแก่คนรอบข้าง และหวังว่าเนื้อหาในหนังสือนี้จะเป็นเครื่องเตือนสติผู้อ่านให้เร่งฝึกฝนตนเอง จนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์ ด้วยการุณยธรรม พระภาวนาวชิราจารย์ เพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง เราและเธอทั้งหลายได้ท่องเที่ยวไปในชาตินั้นๆ ตลอดกาลและนาน อริยสัจสี่เหล่านี้ เราและเธอทั้งหลายเห็นแล้ว ตัณหาที่จะนำไปสู่ภพถอนขึ้นได้แล้ว มูลเหตุแห่งทุกข์ตัดขาดแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีกแล้ว ญาติธรรมทุกๆท่าน อาจินกรรม คือกรรมที่เราทำอยู่อย่างสม่ำเสมอ จิตสุดท้ายเลือกไม่ได้แล้ว เพราะในขนาดนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะไปตัดสินใจ แต่ว่าเป็นจิตเองนั่นแหละ ที่จะตัดสินใจว่าวิถีจิตสุดท้ายนั้นจะเป็นกุศลหรืออกุศล จะไปสู่สุคติภพหรือว่าทุคติภพ เพราะฉะนั้นที่สำคัญไม่ได้อยู่ที่จิตดวงสุดท้าย สำคัญก็คือก่อนหน้าที่จะถึงจิตดวงสุดท้าย เราได้สั่งสมอะไรมา พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ให้ความสำคัญกับความตาย แต่ให้ความสำคัญในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่มากกว่า ว่าเราทำอะไร เราทำดีหรือทำชั่ว เพราะหากว่าเราทำดีเป็นประจำอยู่สม่ำเสมอแล้ว ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องจิตสุดท้าย หรือว่าถ้าทำชั่วอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอแล้วแล้วก็ อันนี้ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ เพราะอย่างไรกรรมเหล่านั้นก็จะพาลงไปสู่ทุคติอยู่ดี และส่วนที่น่าเป็นห่วงก็คือ พวกที่ลุ่มลุ่มดอนดอน ที่ทำชั่วบ้างทำดีบ้าง และประกอบกับไม่เคยฝึกจิตมาก่อน ซึ่งธรรมชาติของจิต มันก็มักจะไปจมอยู่กับความคิดที่เป็นอกุศล หรือปรุงแต่งในฝ่ายอกุศลอยู่บ่อยๆ ถ้าแบบนี้อาจจะมีปัญหาได้ เพราะเราไม่รู้เลยว่าคติที่จะไป หรือที่ที่จะไปเกิดของเรานั้นมันคือที่ใดกันแน่ มีคำถามถามพระอาจารย์ว่า ได้บอกว่ามันคือเรื่องของอจินกรรมด้วยหรือเปล่าครับ มันอยู่ที่เราสะสมอะไรมาใช่ไหม พระอาจารย์บอกว่าถูกต้อง เราทำเป็นประจำอยู่สม่ำเสมอไหม เพราะฉะนั้นแล้วอจินกรรมเองมีทั้งฝ่ายบวกและฝ่ายลบ ก็คือฝ่ายดีกับฝ่ายชั่ว เพราะอย่างนั้นก็ต้องสำรวจตรวจสอบตัวเองดู พระอาจารย์ท่านมองว่าในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ในแต่ละวันเราทำดีทำชั่ว อันไหนมันมากกว่ากัน หรือแม้กระทั่งในขณะที่เรานั่งอยู่เฉยๆ จิตมันไปปรุงแต่ง ไปคิดดีกับคิดชั่ว อันไหนมันมากกว่ากัน แต่ถ้าปล่อยให้จิตปรุงแต่งในทางอกุศลอยู่เรื่อยๆ เช่นรักโลภโกรธหลงอยู่บ่อยๆ อันนี้น่าเป็นห่วง ที่ต้องเป็นห่วงเพราะว่า ถ้าหากเราปล่อยให้ปรุงแต่งแต่เรื่องอกุศลอยู่บ่อยๆแบบนี้ ถ้าวิถีจิตสุดท้าย เราดันไปคิดในเรื่องอกุศลนี้เสร็จเลยนะ จิตสุดท้ายที่มันสำคัญ แล้วเราก็เลือกไม่ได้ แล้วหากตอนที่เราใกล้จะไปล่ะ สมมุติถ้าเป็นสองเคส เป็นเคสแบบที่ไปแบบกระทันหัน กับเคสแบบที่รู้ว่าใกล้จะไปแล้ว เช่นผู้ป่วยที่นอนติดเตียง เรารู้แล้วว่าเราไม่รอดแน่ จิตตอนนั้นจะเป็นอย่างไร ต้องขอทบทวนหน่อยนะ จิตนะที่จริงแล้วไม่ใช่เรา ไม่มีเรา ตั้งใจคิดให้เป็นกุศลหรืออกุศลนะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า จิตเป็นอนัตตา จิตจะปรุงแต่งไปตามอำนาจแห่งเหตุปัจจัยในขณะนั้นๆ ฉะนั้นหน้าที่ของเรามีได้อย่างเดียวคือ สร้างเหตุปัจจัยให้จิตตั้งแต่ตอนนี้ อย่างที่โยมถามว่า คนที่ตายอย่างกระทันหัน หรือคนที่นอนป่วยอยู่ตั้งหลายเดือนแล้วค่อยตาย คนตายอย่างกระทันหันน่าจะไปลงทุคติ ส่วนคนที่เตรียมพร้อมใจไว้ดีแล้ว อาจจะไปสู่สุคติเลยไหม ซึ่งจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้ เพราะถ้าเราไปดูในพุทธพจน์ เมื่อมีคนมาถามว่า มีคนนี้ทำดี ตายไปแล้วขึ้นสวรรค์ใช่ไหม คนนี้ทำชั่ว ตายไปแล้วตกนรกใช่ไหม พระพุทธเจ้าจะไม่ทรงตรัสตอบตรงๆว่า คนนี้ทำดีต้องไปขึ้นสวรรค์ ทำชั่วก็ต้องไปลงนรก แต่ว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสถึงเรื่องของเหตุและปัจจัย ส่วนมากก็จะสรุปลงที่ตัวปฏิจจสมุปบาท เพราะฉะนั้นหากเราไม่สามารถที่จะตัดสินอย่างไรได้ จึงต้องย้อนกลับมาดูสิ่งที่เราสะสมในแต่ละวันแล้วใช่ไหม ใช่ อจินกรรมคือกรรมที่ทำบ่อยๆนี้แหละสำคัญที่สุด นอกจากเรื่องของอาจิณกรรมแล้ว ยังมีคำถามที่เกี่ยวกับคุรุกรรมด้วย กรรมหนักบางทีก็อาจดึงเราในช่วงจิตสุดท้ายได้เหมือนกัน คุรุกรรมนั้นน่ะมาก่อนเลย เพราะว่าคุรุกรรมนั้นเป็นตัวที่ส่งผลให้เกิดโดยตรง คุรุกรรมมีอะไรบ้าง ก็มีฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต ทำร้ายพระสงฆ์ให้แตกแยกความสามัคคีกัน พระอาจารย์คิดว่าไม่ต้องถึงขั้นฆ่าหรอก เอาแค่ทำร้ายพ่อแม่ ไม่มีความกตัญญูกตเวที สิ่งเหล่านี้เราสั่งสมอยู่บ่อยๆ มันจะมาเผาลนใจเราเอง แล้วพอใกล้จะตายปุ๊บ มันจะปรุงคิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมา โดยที่เราก็ไม่ได้อยากคิดแต่มันคิดของมันเอง สังเกตดูก็แล้วกัน เราท่านทั้งหลาย จะเห็นว่าเวลามันจะคิดนี่ เราก็ไม่ได้อยากคิดในเรื่องที่มันไม่ดีนะ แต่มันก็คิดของมันเอง เวลามันจะหยุดคิด มันก็หยุดของมันเองนั่นแหละ นั่นก็เพราะว่าจิตเองก็เป็นอนัตตา ความคิดทั้งหลายก็เป็นอนัตตา เราบังคับไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุรุกรรมเนี่ย เหมือนกับมันฝังรากลึกเข้าไปในใจของเรา เวลาทำแล้วเราจะรู้สึกไม่ดีเลย หรือต่อให้ไม่ใช่คุรุกรรมนะ สมมติว่าเรานึกถึงเรื่องนี้ทีไรแล้ว รู้สึกไม่สบายใจทุกที นึกถึงทีไร น้ำหูน้ำตามันไหลทุกที เศร้าหมองทุกที นั่นแปลว่ากรรมนะ มันจะพาเราลงสู่ที่ต่ำ แบบนี้ต้องระวังนะ หลายคนคงอยากจะทราบว่า บางคนขณะที่มีชีวิตอยู่ ทำดีมาตลอด แต่ก่อนตาย เกิดอกุศลจิตตัวหนึ่ง ที่ไม่รู้ว่าเป็นผลจากคุรุกรรม หรือเปล่า ความดีที่เคยทำมา พอจะช่วยอะไรได้ไหม บางทีช่วยไม่ทันหรอก เขาเรียกว่าอสันกรรม คือกรรมที่เกิดขึ้นตอนใกล้จะตาย ยกตัวอย่างสมมติว่า คุณแม่คุณพ่ออุตส่าห์เข้าวัดปฏิบัติธรรมมาตั้งนาน เป็นคนที่ชอบเจริญภาวนาอยู่เสมอ แต่พอใกล้ตาย ลูกหลานมาวุ่นวาย ก่อแข้งก่อขาร้องห่มร้องไห้ สร้างความห่วงใยให้เกิดขึ้นในขณะนั้น จิตเป็นอกุศลแค่แวบเดียว ก่อนที่จิตสุดท้ายจะเกิดขึ้น มาแวบเดียวแค่นั้นเอง แทนที่จะไปสู่สุคติ มันจะลงต่ำทันที อันนี้ต้องระวัง พระอาจารย์ท่านเคยเตือนญาติโยมบ่อยๆ โดยเฉพาะลูกหลานที่ไปเฝ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ใกล้จะเสียชีวิตแล้ว ก็คืออย่าร้องห่มร้องไห้ อย่าไปยืนร้องไห้อยู่ใกล้ๆเตียง ถ้าจะร้องไห้ก็ออกไปร้องข้างนอก ไปร้องให้พอก่อนแล้วค่อยเข้ามา พอเข้ามาแล้วก็ควรจะพูดแต่เรื่องที่เป็นกุศล สวดมนต์ได้ก็สวดให้ท่านฟัง หาธรรมะอะไรมาเปิดให้ท่าน ท่านจะเสียเมื่อไหร่ หรือท่านจะรับรู้เมื่อไหร่ก็ไม่สำคัญ ในนาทีที่เขาสื่อสารกับเราไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้เอาเรื่องที่เป็นกุศล อย่าพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่าย อย่าเอาเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวมาบ่นให้ท่านฟัง อย่าพร่ำเพ้ออะไรอยู่ใกล้ๆเตียง ที่ท่านจะสามารถได้ยินได้ ซึ่งมันจะจูงจิตของท่านให้เป็นอกุศล อันนี้สำคัญนะต้องระวัง อันนี้เป็นธรรมะสำหรับคนใกล้ตาย ที่ต้องดูแลช่วยเหลือ เหมือนมีหน้าที่ในการจูงจิตด้วย แล้วอย่างนี้เราสามารถจูงจิตเราเองได้ด้วยไหม แน่นอน แต่ปัญหาก็คือ ถ้าเราฝึกสติมาบ้าง มันจะง่ายหน่อย พอจิตเริ่มคิดเป็นอกุศล มันจะตัดได้เร็วนะ แต่ถ้าไม่เคยฝึกมาเลย มันจะจมอยู่กับความคิด จมอยู่กับอารมณ์ต่างๆได้ง่าย อันนี้ก็เป็นเรื่องยากนิดนึง ขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกๆท่าน ที่รับฟังจนจบคลิป พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ